ถ้าพูดถึงคู่ที่เคมีดีๆ จะขาดบิวกินพีพีไปได้ยังไง จากผลงานแจ้งเกิดร่วมกันใน My Ambulance รักฉุดใจนายฉุกเฉิน สานต่อความปังสู่คู่จิ้นระดับ global ด้วยซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ ผลงานสุด masterpiece จนบิวกินพีพีโด่งดังเป็นพลุแตก แต่ความน่ารักของคู่นี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในจอค่ะ เพราะชีวิตจริงก็ฟินไม่แพ้กัน จากวันที่เจอกันในสถาบันกวดวิชา ทั้งคู่ก็จับมือเดินทางกันมาเกือบครึ่งชีวิต support กันมาตลอดพีพียังเคยพูดเลยว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มากกว่าคู่จิ้นไปแล้ว ความอบอุ่นยิ่งกว่านั้นก็คือพีพีเคยบอกว่าตัวเองไม่มีความฝันที่ชัดเจน หรือว่าหลงใหลอะไรเป็นพิเศษในวงการบันเทิง จนมาเจอกับบิวกินที่มี passion ก็เลยอยากจะ support ส่วนบิวกินก็น่ารักไม่แพ้กัน เวลาพีพีไม่มั่นใจบิวกินก็จะย้ำเสมอว่าพีพีทำได้แล้วก็ทำได้ดีมากๆ moment real เกินต้านจริงๆค่ะมาต่อกันที่สกายนานิคู่ที่กำลังมาแรงสุดๆ ถึงผลงานประกบคู่เรื่องแรกจะเป็นซีรีส์แนวมิตรภาพอย่าง High School Frenemy มิตรภาพคราบศัตรู บทดุเดือดแถมมีซีนปะทะ แต่เคมีของสกายนานิก็มีมวลชวนฟินฟุ้ง จนแฟนๆแห่ติดแฮชแท็กสกายนานิและที่ไวรัลแบบสุดๆ ก็คือบทสวดอีมินาสกายนานิที่พูดติดปากกันทั่วบ้านทั่วเมือง โดยในงาน fan con สกายก็แอบบอกเรื่องสุด exclusive ว่าจริงๆ แล้วสกายเป็นคนเลือกนานิเอง ช่วงที่ผู้ใหญ่ถามว่าอยากเล่นโปรเจกต์นี้กับใคร สกายก็ตอบว่านานิ เพราะว่าถูกชะตาเห็นแค่แป๊บเดียวก็รู้แล้วว่านี่แหละ คนที่จะมาเป็น partner และมิตรภาพดีๆให้กับเราได้ เอาเป็นว่าสกายมองขาด เพราะว่าเคมีเคใจเข้ากันแบบสุดๆ ทั้งคู่ต่างก็ปรับตัวเข้าหากัน แถมยังมีเรื่องด้ายแดงที่ใส่คู่กันอีก บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะว่านอกจากจะให้ความฟินแล้วยังเลื่องลือเรื่องตัวเลขอีกด้วย แฟนๆ จะไปไหนรอดคะเนี่ย มาต่อกันที่คู่ของแม็กกี้บาร์หรือโจฮันนอสจาก Forever You Project พอรักนำทาง แม้จะเป็นการแสดงนำเรื่องแรกของแม็กกี้ แต่ก็ทำออกมาได้ดีแบบสุดๆ ส่วนบาร์ก็ไม่ต้องพูดถึง หวนกลับมาเล่นซีรีส์ในรอบหลายปี ก็ทำเคมีฮอตระเบิด กระแสปังทั้งในไทยและต่างประเทศ ถึงขั้นมีตอนพิเศษออกมาให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงที่เด็ดกว่านั้นก็คือการตั้งชื่อด้อมคู่ซิกโค้ดมีที่มาสุดเก๋ เพราะว่าเลข 6 เป็นเลขมงคลของทั้งคู่ หลังจากไปดูหมอดูคนเดียวกันมา ส่วนโค้ดมาจากพยางค์แรกของชื่อจริง โดยนำคำว่ารัชตะและหัสนัทมารวมกันกลายเป็นรหัส หรือว่าโค้ดแบบพอดิบพอดี โอ้โห เก๋ไม่ไหว แค่ความหมายของชื่อด้อมก็ลึกซึ้งแบบสุดๆ แฟนมีตของแม็กกี้บาร์ก็ไม่น้อยหน้า เสิร์ฟความฟินความสนุกและความซึ้งความเป็นกันเองแบบเต็ม max ทำเอาแฟนด้อมซิกโค้ดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เรียกได้ว่าเป็นเพราะรักนำทางของจริงจ้า ถ้าอยากรู้หรืออยากยกให้คู่ไหนเป็น Best Chemistry สามารถร่วมโหวตได้แล้ววันนี้ถึง 8 กันยายน ผ่าน 3 ช่องทางได้แก่ ฟรีโหวตผ่านทาง Line Today Poll และผ่านเว็บไซต์ FeedXKhaosodAwards.khaosod.co.th คิดเป็น 20% หรือจะซื้อแพ็กเกจโหวตผ่านเว็บไซต์ FeedXKhaosodAwards.khaosod.co.th คิดเป็น 70% ค่ะ มาร่วมโหวตให้คนของใจกันเยอะๆนะ